สวัสดีคนดูที่คาวาอีทุกคนอินเตอร์ชัยมาซีสู่ช่องเดอะแดนคุงด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามร้านนะครับ สวย ก็ ผมก็จะมาสุ่มเพิ่มเลทนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่สองนะ มีพีเจอร์ มีแอมเบโด แล้วก็มีท่านไอซ์นะครับ แล้วก็มีดาวินชีนะครับ เกียร์นี้ด้วย มีเกียร์ของเชลเทีย มีเกียร์เจ็ดดาวสามชิ้น นะครับ มาผมจะมาสุ่มไอดีนี้แล้วคนดูมีอยู่สามร้อยรูบี้กับหกสิบตัวนะคะ คลิปเมื่อวานคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดของผมก็ มันมีไอดีหนึ่งใช่ปะที่มีที่มีท่านไอซ์กับอาร์เบโดอ่ะเออสองตัวเลยอะแล้วเวลสามเวลสองนั่นแหละโคตรดีเก็บเดี๋ยวผมจะเก็บสะสมตั๋วนะครับไอดีนั่นแหละ แบบ มีแต่คนละบอลอะไรไงแบบใส่ เราจะผสมเกียร์ที่หลังนะครับคนดูและไอแดงกูจะเปิดครั้งแรกเลยประเดิมไปเลย ไอแดงมันประเดิมไปมันจะออกเปล่า ครั้งแรกผ่านไหมครับปุ้มเรียบร้อยนะครับกระบองเพชรเชลลี่ไม่เป็นไรนะครับเรากดต่อไปเลย หลักการคือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าออกก็จบครับ เรียบร้อยป่าไม่ป่าป่าป้าบนักโตขึ้นเบาไม่เอาครับอยากได้สิทธิ์จอบเวทเวทจอบอะจอบเพี้ยแล้ว ครั้งต่อไปครั้งที่สามนะครับ ไปยังไปที่เรียบร้อยนะครับกองเชียร์เชลลี่ เก้าครั้งนะครับแล้วเก้าครั้งสุดท้าย ไป คิดว่ามันออกปะ ปั๊บ เราจะสุ่มแบบกดข้ามเลยนะครับมาดูสักสองครั้งแล้วกันเนาะ ข้ามอู้ด้วยได้ ข้ามช่างทำหมวกมูลโอ้โหแต่ละตัวก็โหดอยู่นะ แต่กูอยากได้นี่มากกว่าว่าเนี่ย แป๊บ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 ผมมีแผนผมมีแผน ช่วยเหลือคนก่อนช่วยเหลือคนก่อน ห้าคนพอ รับครับ แล้วกดเลยแต่กูจะไม่ทำสูตร เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับไอ้เหี้ยกบอ้าปากมาอ้าปากมาเอาลูกบอลมาลูกนึงลูกนึงแล้วว่าไงแล้วว่าไงว่าไงแล้วเปี้ยงเข้าไปโอ้โคนี่ ว้าวสวัสดีครับเพื่อนที่ที่รัก ตู้นี้กันตู้ไม่เพิ่มเลทหน่อยครั้งนึงเหรอ ทำนี้เพียงปล่อยเบอร์ นะครับ ไม่ผ่านครับ ไอ้เฮียเนี่ยอาริติกิไอ้เฮียเนี่ยตัวมืออาริติกิ ว้าวดีใจดีใจ ว้าวโอ้ my god โอ้ยจะหมดแล้วแม่งจะได้ไหมเนี่ย จะได้ตัวแสงขอร้องเนี่ยมันมันเอาตู้มาไม่ได้มันจริงไหมเนี่ยไอ้สองนี้นะก็ไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยลีอานักบัตเล่ลีอา ถ้าสามดาวก็ขึ้นแสดงว่าดวงดี อ่า สองดาวเฮีย เออแสดงว่าดวงเฮียน่าจะไม่ได้แล้วป่ะ สุ่มเกียร์กูขอเกียร์แล้วกันนะงั้นนะ เลยป้ามไอเฮียแดนไอสัตว์กูชื่อแดนด้วยนะประเด็นแม่งออกแดนมาให้กู เดี๋ยวสลอสลอออกแดนมาทำไมอะฮะ สลอหาออกแดนมาทำไม เดี๋ยวกูใส่เฮียออกแดนมาเดี๋ยวกูใส่ครับ เซตจ่อสูตรต่อ กินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยไอ้เฮีย แล้วกดต้นมือแล้วข้ามเลย เอ้ย ใครได้ช่วยกูด้วย ครั้งสุดท้ายที่จะออก หนึ่ง สอง สาม สามครั้ง พอ นะโมจงออกครั้งสุดท้ายแล้ว มึงจะออกไหมเล่าน้องชายเปี้ยงเข้าไปโอ้โหเจ้าสำราญแกะ เชี่ยเกมแม่งเกลือเราจะมาสุ่มรูสุ่มเกียร์ดีกว่าว่าขอด้านเกียร์แปดดาวนะฮะ หนึ่งสองไอ้ไม่ใช่ ดาบของจระเข้ใช่ปะ ไปเลยเอ้ยไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครบอกว่าไม่เอาใช่กูไม่เอา สุ่มกบดีกว่าเนาะ <laughs> หลอกหลอกหลอกควายสบายใจจังว่ะไอ้เหี้ยแปดดาวออก เชี่ยแปดดาวออกเชี่ยแปดดาวออกผ่านไหมครับแปดดาวแปดดาวมาอันหกดาวป้องอุ้ยหกดาวมาอีกแล้วหก ปึ๊บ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  ขอให้เจอคนที่ดี ขอให้เจอคนที่รักกัน และสัญญา เฮียเสร็จ ไม่เป็นไรกูอยากสุ่มสี่สิบรูบี้เว้ย กูต้องการปังโอ้ยไม่เป็นไรกูจะสุ่มอีกนะโม ไม่สนแล้วไม่สนแล้วแดนข้างแดนข้างแดนข้างแล้วแดนข้างหยุดกูไม่ได้หยุดกูไม่ได้นะโมพุทธาเยอะ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายว่าไงว่าไงเล่าปั๊บปั๊บแปดดาวออกไหมแปดดาวออกไหมครั้งสุดท้ายว่าไงครั้งสุดท้ายว่าไงแล้วลูกบอลลาวามาลูกบอลลูกบอลออกมาเดียวแล้วปั๊บปั๊มเกลือครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับไอ้ดีเฮียนี่ไม่ได้เฮียอะไรสักอย่างเลยครับ โอเคครับดู คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คือผมหง่อยแล้วไม่